สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ใครเนาะที่หน้านะคะยังมีปัญหาผิวหน้าอยู่นะ ยังไม่ขาวไม่ใสแบบนี้ วันนี้อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วทุกคนจะได้พบกับหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นแหม่มก็ต้องขอบอกก่อนเนาะว่าสำหรับใครเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวนะสิวสารพัดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน หน้าติดสารแพ้ครีมมา หรือว่าสิวไปแพ้อะไรก็ตามแต่นะคะ สิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวทุกอย่างเลย หรือคนที่เป็นรอยดำนะคะ เป็นฝ้าเนาะ มีริ้วรอยรอยดำจากสิวต่างๆเนาะ หรือคนที่หน้าไม่ขาวใสนะคะ แล้วอยากมีหน้าที่ขาวใสเรียบเนียนแบบนี้นะคะ วันนี้ ทุกคนลองฟังนะ ของแหม่มเนี่ยจะมีเป็นครีมสมุนไพรที่แหม่มใช้เองมา 9 ปี และนะคะ ตอนนี้แหม่มได้ทำออกมาขายให้กับทุกคนนะคะ ก็คือตัวแรกก็จะมีเป็นตัวครีมโสมทองนะคะ นี่อ่ะก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เนื้อแบบนี้เป็นสีเหลืองทองขมิ้นเลยนะคะ ตัวนี้คือหนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในไทยที่เป็นสมุนไพรแท้ไม่ได้ใส่สีไม่ใส่น้ำหอม ไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นครีมสมุนไพรแท้นะคะ ที่ได้รับการรับรองนะคะ การันตีเลยจากอย.จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ จากฮาลาล และแพทย์ผิวหนังการันตีรับรองว่าคนแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ นี่นะ ครีมโสมทองตัวนี้เนาะ ก็ช่วยในเรื่องสารพัดสิวฝ้ากระต่างๆ ช่วยหน้าขาวกระจ่างใสเนาะ ตัวนี้หลักๆนะคะ จะมีตัววิทาเซลนะคะ เป็นพืชที่ช่วยในการลดสิวได้โดยตรงเลย เป็นพืชจากอเมริกานะคะ แล้วก็มีกลุ่มของขมิ้นไพลโสมต่างๆ ที่ช่วยลดการอักเสบของผิวหน้าของสิวต่างๆ ทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่2คือสบู่โสมทองนะคะ เขาจะมีกล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือสบู่โสมทองนะคะ สบู่โสมทองเปิดออกมาจะมี3ก้อนเล็กๆข้างในนะคะ 3ก้อนเล็กๆข้างในแบบนี้เลย อันนี้ก็เขียนชื่อติดไว้นะคะ เพราะว่าใช้กันหลายคน นี่จะมีแบบนี้3ชิ้นข้างใน สบู่โสมทองเนี่ยจะเป็นสูตรเดียวกันกับครีมโสมทองเลยนะคะ ช่วยให้ผิวนะคะเรียบเนียนขาวกระจ่างใสสำหรับคนที่เป็นสิวฝ้ากระต่างๆก็หายได้ด้วยตัวนี้เนาะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นกันแดดใยไหมโสมทอง ตัวนี้นะคะจะใช้ทาหลังการบำรุงในทุกๆเช้า ทุกๆคนไม่ว่าจะออกแดดหรือไม่ออกแดดนะคะ จะต้องใช้ครีมกันแดดด้วย และตัวนี้ดียังไง ตัวนี้ดีตรงที่เป็นเนื้อใยไหมนะคะ เป็นเนื้อใยไหม ปกปิดเรียบเนียน บางเบาและไม่อุดตันนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ดียังไง ดีตรงที่มีส่วนผสมของโสมนะคะ ช่วยบำรุงด้วยนะคะ นอกจากจะป้องกันฝ้าแล้วยังบำรุงด้วยโสมชะลอความแก่ ใช้กันแดดตัวนี้น่าจะไม่เหี่ยวไม่แก่ไม่เกิดริ้วรอยนะคะและที่สำคัญไม่มีน้ำหอมด้วย โอเคไหมคะนะ กันแดดตัวนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวแหม่มจะมาทาครีมให้ดูนะคะ ในวันนี้เนาะจะทาครีมโสมทองให้ดูก่อนนอนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทาครีมโสมทองกัน ก่อนอื่นแหม่มก็จะบอกวิธีทาก่อนนะทุกคนก็คืออย่างนี้นะ เราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็เช็ดหน้าไม่ต้องแห้งเท่าไหร่ ให้หน้ามีน้ำเปียกๆหมาดๆนิดนึง นี่นะคะ เราก็จะมาทาครีมโสมทองกันเลย
นี่ อ่ะ
ทาให้ทั่วแบบนี้ก่อนนะทุกคน ทาให้เยอะได้เลยสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ทาให้เยอะดู คนที่หน้ายังมีปัญหาอยู่ก็ทาให้เยอะได้เลย แบบนี้นะคะ นี่มันก็เป็นสิวนะคะ เป็นสิวแบบพักผ่อนน้อย ฮอร์โมน อะไรอย่างนี้ สิวก็ขึ้น ฮอร์โมนไม่ปกติ อะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าจะใสเลยทุกคน นี่ค่ะ ตรงไหนเป็นสิว เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นสิวก็เราก็จะแต้มสิวไว้นะ ของใครเป็นสิวเยอะทั่วหน้าก็ แต้มสิวไว้ได้เลย รอยดำนะคะ แค่นี้เอง ทุกคนง่ายแค่นี้เอง ก่อนนอนทุกคืนทุกคนทำแค่เนี้ย อาบน้ำเสร็จปุ๊บไม่ต้องเช็ดหน้าเลย ทาครีมโสมทองได้เลย ทุกคนจะได้หน้าที่ขาวใสแบบนี้นะคะ โอเคไหมและสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วอยากได้ผิวที่ขาวกระจ่างใสแบบนี้อยากรักษาสิวให้หาย อยากหมดปัญหาผิวหน้า ทุกคนสามารถแวะเข้าไปที่ไปรษณีย์ไทยนะ แล้วทุกคนก็ไปถามพี่พนักงานว่า เอาครีมโสมทอง สบู่แล้วก็กันแดดค่ะ ที่เขาเป็นชุดเดียวกันของธัญวรรณค่ะ หยิบให้หน่อยนะคะ กี่เซตก็ว่าไป พี่เขาก็จะหยิบให้เราเลย โอเคไหมคะ นะเนี่ยสำหรับใครที่อยากดูแลผิวหน้านะคะแล้วก็ได้ผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสแล้วก็ปลอดภัยกับผิวเราในระยะยาวด้วยนะคะก็สามารถแวะไปซื้อที่ไปรษณีย์ได้เลยสามารถสอบถามสาขาไปรษณีย์ที่มีวางขายทักแชทมาก็ได้นะคะทักแชทเพจได้หมดเลยทักแชทส่วนตัวแหม่มก็ได้เลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะดูให้เนาะว่าที่ไหนมีขายบ้างส่วนใหญ่ก็จะมีหมดเลยนะคะโอเคก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะทุกคนอยากให้ทุกคนมีผิวหน้าที่ขาวใสสุขภาพดีแบบนี้ไปด้วยกันวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ